เฮ้ยคาเฟ่อยู่ไหนเนี่ย อย่าให้ถลายอย่าให้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เสียฟอร์มเลยอะโอ้โอ้
คุณยูฟิลิป สบายดีหรือเปล่าคะ คุณสบายดีหรือเปล่าคะ
ในสายตาคุณผมเหมือน คนสบายดีไหมล่ะ นี่คุณตาบอดหรือไง ไม่เห็นเลยว่าผมซูบลงขอบตาก็ดำ นักแสดงอยู่ในสภาพนี้คุณคิดว่าสบายดีไหมล่ะ
บอกแค่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีก็ได้ไม่เห็นต้องอารมณ์ขึ้นเลย
นี่เป็นความผิดคุณเต็มๆ คุณทำอะไร แย่งอะไรไปจากผมบ้าง
ปล่อยนะคะนี่
พอคุณไปผมก็ได้สติขึ้นมา ผมไม่มีอะไรเหลือเลยทั้งบ้านรถชื่อเสียงผู้จัดการหรือแม้แต่เอเจนซี่ แม้แต่ผู้หญิงที่ผมรักก็หายตัวไป คุณทำอะไรลงไปกับผม คุณทำอะไรกันแน่น่ะ
ไหนคุณบอกว่าจะไม่เสียใจถึงเราสองคนจะรอดไปได้แค่คนเดียวไงคะ
อะไรนะ
คุณเคยบอกว่ายอมตายแทนฉันได้ โกหกสินะ
ล้อผมเล่นหรือยังไงกันน่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ จะให้ฉันโทรแจ้งตำรวจไหม
นี่คุณ นี่ผมเป็นผู้เสียหายนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะไม่เป็นไรเขาเป็นแฟนเก่าฉันเอง
อะไรนะ แฟนเก่าเหรอ
มีอะไรเหรอครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ
จะไม่มีอะไรได้ยังไงล่ะครับ อ้าว คุณยูฟิลิป
ไม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไปกันดีกว่านะ ไป ไปเถอะ
ครับ
ไม่มีอะไรที่ไหนเล่า
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ